สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออนนะคะ จะทำขนมปังข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้คือจะมีข้าวโอ๊ตนะคะ300 กรัม แล้วก็มีเบกกิ้งโซดา พอดีเมื่อกี้อัดไปแล้ว มันล้มนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมสำคัญของเราคือโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตทั้งหมดเนี่ย500 กรัม ตอนแรกเราก็ต้องผสม อันนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันก่อน ของไม่ยากค่ะ ผสมให้เข้ากัน โยเกิร์ตนะคะ ผสมให้เข้ากัน พอดีว่า มีกล้องนะ เอ้ย มีขาตั้งกล้องแต่มันเอาไม่อยู่อ่ะ ผสมเข้ากันแล้ว แล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไป โยเกิร์ต500นะคะ เดี๋ยวคนโยเกิร์ตก่อนนะ เดี๋ยวพี่คนโยเกิร์ตแล้วเดี๋ยวมาดู ใส่เมื่อกี้ใส่โยเกิร์ตมานะคะ แล้วก็ไข่1ฟอง แล้วพี่ก็ใส่ถั่ว งาดำนะคะ ปกติจะใส่ flaxseed ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่งาดำลงไปโรยลงไป แล้วก็ใส่ลูกเกดหน่อยๆ เพราะว่ามันเราน้ำผึ้งมันน้อย มันน้อย มันเผื่อไม่หวาน แต่มันหอมมากเลยนะคะ มันมีโยเกิร์ต ต้องประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ คือต้องไม่เหลว แล้วก็ไม่ แน่นเกินไป ถ้าเหลวเกินไปแสดงโยเกิร์ตเยอะ แต่ว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ500ถ้ามันแน่น ถ้ามัน เขาเรียกอะไรแห้งเกินไปแสดงว่าโยเกิร์ตน้อยไปนะ ก็คลุกให้เข้ากันแค่นี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่พิมพ์ไข่1ฟอง จะใส่งาดำเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่งาดำเพิ่มอีกนิดดีกว่าแล้วก็คน มันจะได้ อร่อยนะคะ หอมมากเลยอะ เดี๋ยวกลิ่นจะหอมฉุยเลยนะคะ นี่คือไม่มีแป้งนะคะ นี่คือข้าวโอ๊ตล้วน โอเค เดี๋ยวจะใส่เพิ่มนะคะพิมพ์เตรียมเรียบร้อยแล้วนะ ทาเนยนิดหน่อยนะคะ ทาเนยนะคะ อย่าทา มาการีน นี่แล้วก็ตักมาใส่ ไม่ต้อง
แม่มาการีนกับเนยต่างกันตรงไหนอะ
มาการีนกับเนยมาการีนมันเป็นไขมันทรานกินแล้วไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็
อันนี้คือ
ตักมาใส่ในพิมพ์นะ
ไขมันไม่ยอมทานใช่ไหม
อันนี้ถ้าเป็นเนยต้องเป็นเนยแท้นะ ของพี่มีเป็นเนยแท้ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดตักมาใส่ มันก็จะเป็น หนักๆหน่อยนะ มันไม่ แต่มันจะหอมโยเกิร์ต มันจะนิ่ม นิ่มเพราะโยเกิร์ตนะ พิมพ์อันเล็กไปหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามีอยู่ขนาดเดียว ก็เดี๋ยวถ้ามันเล็กไปก็เดี๋ยวใส่ เดี๋ยววันหลังจะทำ แป้งอันนี้แหละ แต่จะแปลงเป็นพิซซ่า ทำเป็นแป้งพิซซ่าน่าจะโอ แฮ่นี่ ใส่ลงไป ถ้าจะไม่พอ นี่นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งตัก มันก็ทุลักทุเลอย่างนี้แหละ เพราะว่ามัน ไม่ได้ เมื่อกี้ใช้ขาตั้งดันล่วงซะงั้น มันก็เลยมาเป็นอย่างนี้ จะอัดคลิปไว้ให้ ทำง่ายมากเลยอะขนมปังโฮลวีตตัวนี้ง่ายมาก เดี๋ยวมันจะสวย ไม่ต้องอัดนะคะ ไม่ต้องตบนะคะ ไม่ต้องตบ พิมพ์เราต้องทาเนยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ออก เดี๋ยวมันจะไม่ร่วง แล้วข้างบนเราจะวางอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะวางเม็ดตาลตะวันนิดหน่อย ไม่พอ อีกอันหนึ่ง ไม่น่าจะพอแล้วล่ะ มันแน่นไป เดี๋ยวจะใส่แบบใส่ ที่กระดาษดีกว่า รู้จะได้เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเข้าเตาอบกันนะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเราเข้าเตาอบนะคะ เอาเข้าอบแล้วนะ ตอนนี้คือที่180ถึง200นะ พอดีว่าถาดมันเล็กไปก็เลยทำเป็นเหมือนแป้งพิซซ่า เรามารอดูกัน อันนี้อบที่ 20 นาที ตรงแป้งพิซซ่าน่าจะกินได้เลย แต่ว่าไอตัวที่เป็นขนมปังเนี่ยต้องมาอบอีกรอบหนึ่งคือที่ความร้อน 150 นาทีอีก 30 นาที 150 องศาอีก 30 นาที เดี๋ยวมาดูกันนะ แป้งพิซซ่าของพี่ อบออกมาแล้วนะ รอบแรก แสดงว่าสามารถทำเป็นแป้งพิซซ่าได้นะเนี่ย ใครอยากกินพิซซ่าข้าวโอ๊ตโอเคเลยอ่ะ อันเนี้ยสามารถทำเป็นแป้งพิซซ่ามากนุ่ม ทำเป็นแป้งพิซซ่าได้นะคะ นุ่ม อันเนี้ย ต้องอบอีกนะคะ อีก 150 องศาอีกประมาณ 30 นาที เพราะว่ามันยังไม่สุกหรอก ข้างในแต่มันขึ้นเหรอหอมโหหอมสุดๆ Oh my god น่ากินอ่ะ โอ้ยมัน 3 ทุ่มแล้วแต่ไม่กินแล้วเดี๋ยวก็กินพรุ่งนี้ โอเค เดี๋ยวเข้าอบอีกรอบหนึ่งรอบที่2ก็คือที่ 150 องศา 30 นาทีค่ะ ไปอบกันเลย อบครั้งที่2ออกมาแล้ว สวยงามมากๆ นุ่ม แต่มันจะแข็งข้างนอกนะ ข้างในมันจะนุ่ม ถ้าใครกลัวยังไม่สุกก็ เอาออกจากตะแกรง แล้วอบอีกทีนึงประมาณ 10 นาทีนะ เราต้องวางให้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยตัดพรุ่งนี้นะคะ ค่อยตัดพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เก็บไว้อย่างนี้ แล้วพรุ่งนี้อบอีกทีประมาณ 10 นาที กำลังคิดว่าจะอบดีไม่อบดีวะ โหน่าสวนมากเลยอะสวยอะ สำเร็จค่ะสำเร็จขนมปังข้าวโอ๊ต นุ่มอร่อยสำหรับคนที่กลัวอ้วน เพราะตัวนี้คือได้ เขาเรียกว่าได้ไฟเบอร์ล้วนๆเลยนะคะ มันคือข้าวโอ๊ตนี่คือไฟเบอร์ล้วนเลยเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะ และเป็นไฟเบอร์ล้วนๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดกันนะ โอเค วันนี้ไปนอนก่อนละกัน บ๊ายบาย ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยเป็นอย่างนี้นุ่มมากเลยเอาหอมโยเกิร์ต ลองทานแล้วนุ่มอร่อยไม่หวานมากเพราะว่าใส่น้ำตาลแค่ประมาณช้อนโต๊ะเอง แต่มันจะหวาน ถ้าใครไปกัดตรงลูกเกดมันก็จะหวานลูกเกดเนาะ แล้วมันจะนุ่มนุ่มมากๆ อร่อยค่ะ สูตรนี้ไปทำทานได้เลย แล้วเดี๋ยวจะมาดูพิซซ่ากันนะคะ เดี๋ยวไปทำพิซซ่าก่อนใช้แป้งอันเดียวกัน แล้วเดี๋ยวให้ดูพิซซ่าเดี๋ยวออกมาเป็นยังไงนะ ขอให้สนุกกับวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ